สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์อีกแล้วนะครับ หลายครั้งเลย แล้ว เอิ่มในวันนี้ จะจะมาเล่นเกมการต่อสู้ด่านแปดสิ ด่านแปดพี่กีต้าร์จะ สร้าง โหดไหม ใครว่าดูนรกกดหนึ่งไปเลย อือหือด่านแปดโอ้โหโอ้โห ดูนะข้างหน้ามีอะไร ไปดูกันนี่ไง ห่วงยางดักไม่ให้ดักไม่ให้ออกเพราะว่าออกมันจะได้รับกรรม โอ้โหว้า โอ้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 ที่อัดบักที่อัดบัก อ้าวนี่เนี่ยสมน้ำหน้าเอา ไม่สมหรอกเออสะใจจริง จืบโอ้โห เสร็จกันนิดนิดเดียวอย่างแน่นอน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโหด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 จัดเถื่อนจัดเถื่อนเถื่อนเถื่อนตอด จึ๊บโอ้โหโอ้โหอย่านะโอ้โหเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้วมันมีขีดเวลาจำกัดโอ้โหโอ้โหทำตือเออ หืมมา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 ใครอยากกล้าสู้ล่ะ นี่แหละห้ามกระโดดสูงเกินด้วย แทบห้ามบินเลย บินได้อยู่แต่ห้ามบินสูง นี่ไงผลของการบินสูงอะต้องลงต่ำๆก่อนจึ๊บอย่าบินสูง โอ้โห จึ๊บโอ้โห กระเด็นสุดเสียชื่อเสียง จ้า โห เวลาหมด ยากเย็นเกินตือ เกินตืออ้อย นอ เออสมน้ำหน้าเนี่ยเวลา ระวังบล็อกเวลาด้วยระวังเวลาจะหมดนะพึเออเออเออเอือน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  หุยไม่จริงอ่ะโกหกทำไมจากนี้มันช่างนรกขนาดเนี้ย โอ้โหเรียบร้อย เพื่อนสลบเลย สลบตบตบเย็นนอนเนี่ยอ้าอ้า โอ้โห โอ้โหมายากลขาดมือโอ้ยไม่ใช่ โอ้โหเลือดกับ หมดหมดหมด โอ้โห จึ๊บ ต้อง teleport ไว้เยอะโอ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามา เราไม่สกับ โอ้โหเลือดก็หมด เออเรียบร้อย เราชนะได้ไงเนี่ยไม่ จริงอ่ะเลือดเหลือแค่นี้อย่าคิดว่าหวังจะชนะแน่นะ นี่กระจอกเอ๋ย หมุนตัว อ้า อย่าให้เพื่อนเราตีด้วย นี่นะไม่มีสอง สามสองหนึ่ง ไปต่อลุยจี ตะลุย จีเออระวัง ลวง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  โอ้โหกัด จอกจิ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 เอ้ยไม่กระจอกแล้ว ไม่ใช่เขานะพี่นี่นะกระจอกอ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 อก โอ้โห teleport ไม่ทัน โอ้โหนึกว่าเลือดเขาแต่นี่เลือดปีปีปั๊บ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  ปั๊บเออนึกว่าสีแดงของเขา ซะอีกนะ เนี่ยโลไว้โลไว้โอ้โหประกาศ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 กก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 เออบล็อกวะ บล็อก โอ้ ชิบหายแล้วโอ้โหมันหายมันหายมันหายเออ เรียบร้อยครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ โอ้อาโอ้โหลอย ลอยเลย ลอยลอยต้องฉันลอยลอยต้องได้รับกรรม งั้นก็ได้รับกรรมไปที่เรียบร้อยแล้วไง ไหนกรรมของนายคืออะไรนี่แหละฉันกำลังตี นาย โอ้โห โอ้ไม่อือหือหัวเผาเลยกินหัวเผาดีไหมนี่ ไม่ อือหือ เออสลบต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 บเลย จ้า ไหนบอกจะปรับโหมดไงยังไม่ปรับโหมดสักทีโอ้โหหลบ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 ระวัง teleport ด้วยคล้ายๆเกมมาริโอภาคสอง เป็นไงหรอเฮ้ยพี่เคยเล่นเกมกันว่าไม่ใช่สิ มาริโอภาคสองพี่โหลดมาแล้วกำลังเล่นให้ดู จ้าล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 า เรียบร้อยครับ อู้ เกือบโดนอือ อือ อือ เออชิบชิบอ้อ หาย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 ไปเลยปี โอ้โห ทำไมชนะได้เนี่ย ทำไมพี่เล่นชั่วจัง ใจเย็นกับปี งั้น จึ๊บโอ้โห เออว้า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  teleport ชิป โอ้ เออว้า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  โอ้โหไม้กระเยสิทธิ์ติด เออกระจอกเอ้ย อือกระจอก โอ้โหผมไปคราวนี้น่ากว่าเดิม ปกติจะต้องรู้กว่าเดิม นี่ไงเดินห่วงยาง ล็อกไว้ให้เรากระเด็นมา เพราะว่าถ้าเราออกไปอาจจะปลอดภัยก็ได้เออ เออให้เขาชนะไปเสียสละให้เขาบ้างเออ อย่างน้อยเราก็ไม่ทำอะไรให้มันดีๆหรอก มันจะมันจะอาจารย์ อาจารย์ลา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  ชูอาชาอาชีอาชูตึ๊ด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  เออ เออไปนะ พี่มาเล่นให้หนูหน่อยสิ อือหือเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมพี่พี่ผู้ชายมาเล่นใช่ไหม พี่ผู้หญิง อือโอ้โหพี่ผู้หญิงนี่ก็เล่นเก่งเหมือนกันนะ อืมเก่ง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 เออ เก่งโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออบังคับได้อยู่บังคับได้เออ ว้า จึ๊บ แล้วสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาด่านเก้าให้ดูสิที่สร้างหรือยัง ถ้ายังไม่สร้างเดี๋ยวไปสร้างก่อน เนี่ยด่านเก้าโอ้โหโคตรนรกเลย เฮ้ย เซฟไว้ ระดับง่ายง่ายนะครับเนี่ย ถ้ายังยิงจากมานรกขนาดเนี้ยด่านหกกับด่านเก้าอันไหนยากกว่ากัน ใครว่าด่านหกยากกว่าคอมเมนต์ด้วยใครว่าด่านเก้ายากกว่าคอมเมนต์เหมือนกัน เดี๋ยวนะไม่ปรับโหมดตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ ที่ปรับโหมดอยู่ไหน แต่ความตายก็ไม่ใช่สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ